ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมครับ เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆจากช่องโชคพารวยนะครับ ครับมื้อนี้โชคพารวยก็ได้พามาตามแนวทางฮานอยปู่ดำเนาะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ที่ว่าตามปู่ดำอยู่ก็หลายเนาะครับผมมื้อนี้ก็เลยได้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 มาแล้วเนาะครับผมสำหรับฮานอยปู่ดำแสงสิริเนาะครับผม เพราะว่าของปู่ดำกับเขาเขาบ่แพ้กันกับพ่อลึกลับเนาะครับผมสำหรับฮานอยพ่อลึกลับก็เอาลงไว้ให้แล้วเนาะครับผมสำหรับแนวทาง บัดนี้ก็สิได้พามาเบิง ของฮานอยปู่ดำแสงสิริเนาะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ที่ว่าตามอยู่ก็ตาม ขอฝากไว้อีกช่องนึงเนาะครับผมอาจจะมีตัวใดก็รอติดตามรับฟังไปพร้อมๆกันเลยครับผม วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ฮานอยปู่ดำนะครับ สองตัวนะครับผมสองตัวก็มี แปดสอง แปดศูนย์ สองศูนย์ สามสอง สามศูนย์ ห้าแปด นะครับผม สามตัวก็มี ศูนย์ แปดสอง สามศูนย์สอง เก้า แปดห้า วิ่งหรือลูดนะครับผมวิ่งหรือลูดมี แปด แล้วก็สองแล้วก็ศูนย์นะครับผมสำหรับ ฮานอยปู่ดำแสงสิรินะครับผม โชคได้หยิบมาฝากสำหรับ เอฟ ซี แล้วนะครับผม วันนี้ขอให้เข้านะครับผมวันนี้ขอให้เข้าเหมือนทุกวันที่ผ่านมานะครับผม ลำ ก็ลองซื้อเบิ้งนะครับผมถ้าชอบก็ซื้อนะครับผมไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมก็ได้ตาม แนวทางของฮานอยปู่ดำแสงสิริมาฝากให้กับ เอฟ ซี เนาะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในป่าเนาะครับผม อยู่ในป่ามา เก็บเห็ดกับขุดมันเนาะครับผมก็เดี๋ยวสีล่อสรุปให้อีกเป็นคลิปหากินเนาะครับผม เป็นคลิปหาอยู่หากินก็สิได้ เอาลงลงคลิปหาอยู่หากินเพราะว่านี่ก็ เป็นแนวทาง ของปู่ดำแสงสิริเนาะครับผม ก็ฝากไว้อีกแนวทางหนึ่งนะครับผม สำหรับฮานอย ฮานอยสิมีสองสำนักเด้อครับเด้อสิมีของพ่อลึกลับกับ ปู่ดำแสงสิรินะครับผมถ้าว่ามีเล่าวก็สิเอาของปู่ดำแสงสิริมาให้กับ เอฟ ซี นะครับผมเพราะว่า หาเทียปู่ดำเพิ่นกะเขานะครับผมเลขลาวเพราะว่าโชคกะเบิ่งบ่เป็นนะครับผมเลขลาวเพราะว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์หน่อยนะครับผมเพราะว่าเลขเลขฮานอยนี่จังใดมันก็ต้องมีเลขวิ่งเข้านะครับผมสำหรับเลขวิ่งของปู่ดำกะเข้าเข้าคือกันนะครับผมเลขวิ่งครับผมอ่าครับผมถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยครับผมกะมื้อนี้กะว่าจะไปเอาแนวทางกับก้าเนาะครับผมช่วงเย็นๆนะครับผมที่เชือกผูกคอเนาะครับผมประมาณแรงๆเนาะครับผมพอดีกะว่าจะไปขอกันต่องวดเนาะครับผมกะเข้ามาแล้วกะเป็นกำลังใจให้สองพี่น้องกันหลายๆเนี่ยเด้อครับเด้อขอฝากไว้อีกแนวทางหนึ่งเนาะครับผมสำหรับเชือกผูกคอตามต่อครับผมถ้าว่าตัดตัดเหรียญอีหลีถือหอดสามตัวครับผมลองกลับไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เนาะครับผมที่ว่าหยดน้ำตาลเทียนของของไอ้ที่เชือกผูกคอเนาะครับผมก็มีเลขเจ็ดเลขสองเลขศูนย์เลขสามเนาะครับผมเพิ่นให้มาสี่ตัวเนาะครับผมอ่ะครับผมบานี้โชคก็สิได้ขอตัวเนาะครับผมกลับคือว่าได้มาแล้วเนาะครับผมเห็ดแล้วก็ไอ้มันมันแซงเนาะครับผมครับผมก็สิได้ขออนุญาตเดินทางกลับเนาะบาดนี้ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยครับผมโชคพารวยกะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ